สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะพูดถึงเรื่องปัญญาวุฒิธรรมสี่ ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าปัญญาวุฒิธรรมสี่หมายถึงอะไร แต่วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ปัญญาวุฒิธรรมสี่หมายถึงธรรมที่พาไปสู่ความเจริญปัญญาที่มีสี่ประการดังนี้ หนึ่ง คบหาสัตตบุรุษและบัณฑิต คือรู้จักไปมาหาสู่คบกับคนดี เพราะสัตตบุรุษและบัณฑิตนี้จะถ่ายทอดวิชาที่เป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพ ให้มีความรู้แก่เราด้วยเจตนาดี ยับยั้งเมื่อเราคิดจะทำชั่ว ดังนั้นเราต้องพิจารณาว่าผู้ที่เราจะไปคบหาด้วยนั้นเป็นบุคคลประเภทใด สอง เอาใจใส่เล่าเรียนหาความจริง คือหมั่นหาความรู้ด้วยความตั้งใจจริงและเอาใจใส่ ควรฝึกฝนด้วยตนเองให้มากที่สุด ถ้าคอยแต่ถามหรือให้เพื่อนทำให้ทุกอย่าง แม้สำเร็จการศึกษาออกไปก็ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ เพราะไม่เคยทำอะไรด้วยตนเอง รวมถึงการเรียนทฤษฎีก็ควรนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติด้วย สาม การใช้เหตุผลไตร่ตรอง ใช้ความคิดถูกวิธีด้วยเหตุผล การรับฟังความเห็นหลายด้าน ย่อมทำให้เรามีความแตกฉานออกไป ทั้งนี้การที่อ่านและฟังมากก็มิได้หมายความว่าจะเป็นความจริงทั้งหมด หรือถูกต้องเสมอไป ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ดูเหตุผล และวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนสุดท้ายย่อมรู้ความจริงแท้ได้ สี่ ปฏิบัติตนตามคองธรรมคือ ไม่นำความรู้ที่ได้มาใช้ในทางทุจริต ถ้าไม่ถูกควบคุมด้วยคุณธรรมแล้วจะเป็นอันตรายยิ่ง ยิ่งคนไม่ดีมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากเท่าไหร่ ผลกระทบจากการกระทำย่อมมีมากขึ้นเท่านั้น ข้อคิดปัญญาวุฒิธรรมสี่ หนึ่ง คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผล การคบเพื่อนที่มีนิสัยเกเร ชอบทำเรื่องไม่ดี ก็จะถูกชักชวนให้ทำตาม จนตัวเองเดือดร้อนหรือทำสิ่งผิดๆ การคบเพื่อนที่มีความรู้มีคุณธรรม ก็จะแนะนำส่งเสริมให้ทำความดีนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในชีวิต สอง ปัญญาย่อมเกิดเพราะการฝึกฝน ปัญญาที่แท้จริงเกิดจากการลงมือปฏิบัติ แต่การอบรมตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การรอฟังหรืออ่าน แต่เป็นการนำความรู้พิจารณาไตร่ตรอง และการเจริญภาวนาจนเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ในประสบการณ์ชีวิตจริง เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาตนเอง สาม จอดเรือให้ดูฝั่ง จะนั่งให้ดูพื้น ทำสิ่งใดควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนเสมอ เพื่อป้องกันความผิดพลาดและความเสียหาย สี่ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน หมายถึง คนซื่อสัตย์จะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นาน และมีความมั่นคงในชีวิต ส่วนคนคดโกง อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไม่นาน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ